กุ้งถัง
กุ้งถังทะเลแตก
นะครับมี ของทะเลครับ
ใครไม่อยากโดนกินดึง
ล้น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 กุ้งท่านได้ลงอยู่
ลากเธอมัก
จากเธอว่า
เจ็ดดู
ผมแท็กครับนี่เขาจะมาเห็น กุ้งถังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมน้องครับหรือแน่ครับ
โอเคฮะ นี่กุ้งถังนะครับมี
กุ้งถังทะเลแตก
นี่ ของทะเลครับ มี แต่ของ
ปูแลนเร็วปูแลนเร็ว
ปูมา ปูดีด ปูมา แล้วก็
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึก
ปลาหมึกสาย
หมึกสาย
บ่แม่นมึงหิ่งหอยเด้อครับ
หมึกสาย หมึกไปโรงเรียนสายหมึกสาย แล้วก็กุ้ง
กามกราม
ฮะ
กุ้งกามกราม
กุ้งกรามกราม
กามกราม
บ่มีรอเรือดิ
กรออามกรามกุ้งกามกราม
มีอยู่
มี
เอาวะ
เอาไหม
เอาโลดนี่ก็คือ
งั้น
หยังนี่
มันโพด
ข้าวโพด
นี่เด้
หอย ลาย
หอยไล่
โอเคฮะมาตั้ง
แสดงว่าเขามีผู้บ่าวหลายเด้นี่จังไม่ไล่ ไล่ ไล่ไล่
กระทะเอา
ตั้งกระทะครับ
ให้กระทะมันห่อนก่อน
ครับถ่ากระทะฮ้อนก่อนครับ ทดสอบกระทะฮ้อน ฮ้อนแล้วครับ
ใส่เนยเลย
ครับใส่เลยครับ โอ้
โอ้
มื่นตรวจเลยว่ะ
สองซ้อนเด้อครับ
หอม ก็จังตอนเด็กหน่อยเลยครับ
ตอนเด็กหน่อยโอกาสเคยกิน
บัวตอนเด็กหน่อยเคยกินโรตีแล้วก็ถือกินแท่น
อ๋อ ตอนนั้นโรตีใส่ไข่อันละ12 บาท
อันละ
12
12แต่ว่า ยุคนี้ใส่ไข่อันละ20กว่าบาท
นะ
คือ15 บาทนะ
15
15ขนาดใส่เนยนี่ยังมันจะแซ่บ เดี๋ยวใส่พริกเผาจะมันจะแซ่บขนาดได้วะ
อั นนี้แม่นเขาใส่อันนั้นน้ำมันที่เขาใส่น้ำมันป๊อปคอร์นไหม
ฮะ
ที่เขาขายละ10 บาทอยู่ตามร้านค้า
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
โอ้นึกว่าป๊อปแคท
ป๊อปแคท ว่าใส่กระเทียมเหรอ
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
โอ้หอม เผาสองช้อนครับ
พริกเผา
หนึ่งช้อน สองช้อน
นี่
แล้วก็มนุษย์เลยครับ
อ๋อคน
บ่คือกันติครับ
โอ้
โอ้ สีแดง นี่พริกเผาแม่บ่ได้ซื้อเด้อครับเฮ็ดเอง
ไอ้ว่าสีส้มวะ
สีแดง
สีส้ม
สีแดง
ส้ม
แดง
นี่ สีส้มคักๆโมเมนสีแดง
เดี๋ยวมันก็แดง
เอาว่าสีส้ม
สีแดง
สีส้มครับ
สีแดง มันจะใส่ผงก่อนผงสไปซี่เข้าไปสีแดงนั่น
เดี๋ยวนี้ไหมครับ
เริ่มแดงแล้วเห็นไหม
มันเริ่มบ่บ่เริ่มแดงดอก
เห็นบ่มันแดงแล้ว
เออครับครับ
แดงนี่สิไหมเหรอ เทนม
เทนม โอ้ยนมจ๋อ โอ้ยผู้ใดมาจ่อนมยังสีเหนียว แม็ก
เนาะ
ไปจ่อไม่ลูก
โอเคสิครับ
สิไหม
เดี๋ยว
อ๋ออันนมไปจ่อไม่เดี๋ยวได้นี่ ครับ แน็ก
ครับ
เอาผงอย่างดีเอา ไปบาร์บีคิวหรือผงอย่าง
สไปซี่ดีกว่า
ไปที่ปะ
ครับ
แกะดิ เฮ้ย โอ้เข้าตาไอ
ว่าเขา เดี๋ยวไปเอาซอนกัน
นี่สอนไงสอนไง ทำนี่เนาะ
อันพ่อ
เลยใส่อีก
เอาอันผงบาร์บีคิวใส่น้ำ
เอาใส่ผงเดียวมันบ่นั่นอันใส่สองผงมันสิบ่แซ่บเด้เฮา
เดี๋ยว
นั่น ใส่อีกวะ เดี๋ยวเขา
สีมันคือบ่แดงว่ะ
อะไรก็บอกแล้วมันบ่แดงมันเป็นสีส้ม โอ้ไอ้ว่ามันใหญ่โพดเด้นี่ เออมันล้นเด้นี่
บ่ร้อนพอดี
ล้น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 กุ้งท่านอีกลงอยู่ ไอ้ว่าล้นล้นล้น อีด
เอ้าไอ้แจ็คเอาว่าลืมหยังเด้
เริ่มปรุง
แม่น
ไป
หยังก็ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำขาวจังไหนมันดำอยู่นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซีอิ๊วขาวนี่มันหยอดลงแล้วมันก็ใสซีอิ๊วดำเนี่ยมันหยอดลงแล้วมันก็ดำเลยน้ำตาล
น้ำตาลครับ หอม เอาพี่น้องดมดมดม หอมปะ อันโหระพาครับ ครับ
เทถาดเอาถาดเก่าแล้วจั่งค่อยเหล่ใหม่ เพราะว่าใส่เฮาใส่มันใส่บ่หมดดอก
แม่นครับ
โอ้
เดี๋ยวเจอกันตอนกินเลยครับบ๊ายบายตามน้ำกันครับมาติดตามน้ำกัน เปิดประเดิมด้วยปลาหมึกสายครับ
เฮ้ยเดี๋ยว กุ้งมันต้องเปิดด้วยกุ้ง เมนูกุ้งถังแต่มื้อนี้เราบ่มีถัง
ได้จะกินปลาหมึกก่อน
กุ้งถาด
แซ่บแซ่บ น้องเอาไปตามสูตรมาครับแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวบ่แซ่บเลย
ไม่แซ่บก็ไม่กิน
เหรอ
แซ่บ ข้าวเห็ดนี่แซ่บสุดๆบ่เค็มเกินไปบ่หวานเกินไป
แซ่บ บ่แซ่บเกินไป
เจ๊อันแซ่บเกินไป
ไอ้ท่านได้ชิมอยู่ลองเบิ่งดู
โอ้ เอา ใส่ละ
นี่หม่องกินเนาะ
บ่มี ดูดิ เขาใส่ถุงมือแต่เขาบ่มี
อืม
ครับ
คือแซ่บครับพี่น้อง
ใส่กระสู้ มาเด้อ FC ทุกคนมาแซ่บน้ำกัน
ผู้ใดที่บ่แม่น FC มากินได้ครับ
นั่นครับมาเด้อปลาละจี กินอ่างเลย
กุ้งถัง
ป๊อบ ปึ้งไอ้ป๊อบกุ้งดังกินอ่างเลย
มากินปูน้ำ
โอเค
เดี๋ยวปูมันสิน้อยใจว่าบ่กินมัน
มันหน่อยใจว่าเป็นหรอกมันตายแล้ว ยา จิตตะชิมา
ภาษาหยัง ญี่ปุ่นเหรอ
ภาษาจีน
ญี่ปุ่นครับ แล้วภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง
มาแล้วจ้ะมาแซ่บด้วยกันนะจ้ะ
ข้าวทุกจาน เอ๊ะ
<laughs>
แน็ก เบิ่งนี่ แน็กแน็กแน็กเบิ่งนี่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 
เบิ้ง เออ ข้าไม่อยากโดนกินดึง
โอ้ <laughs> เฮ็ดออกดีๆ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ว่าบักหลากินเสร็จแล้วมันจังเสร็จว่ะ มันจังบ่เปลืองทิชชู่ เฮ้ยนะ เอา ท่านได้ลองกินหอยดีอยู่ โอ้เบิ่ง บักหลาว่าเป็นตาแซ่บ
มันจะแซ่บ
เบิ่งดู บ่ให้เพิ่นเห็นนำดอกเดี๋ยวเพิ่นอยาก
เดี๋ยวเพิ่งว่ากินจ้ะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่า เฮานิสัยบ่ดีกินอ่าง แต่มันอดบ่ไหวดอก อาจจะให้ลองอยู่
ขอบคุณครับ ออยมากออย FC เก้านี่ อันใช้ดูว่าออยเป็นหยัง ออยไปวะ
อาหารได้ยาก <laughs> เอายากไปว่ะ
อร่อย
อันนี้ดอย
อร่อยดี
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
อิตรดุษ
อุตรดิตถ์
<laughs>
แพร่
แฮ่
<laughs> นายีรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรี <laughs>
<laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้จู่ๆไม่ให้อ่านมันหย่อนใส่ขาอายว่ะ เฮ้ยเนี่ย ใส่ง่ายจริง
ลากเธอมัก
ฮะ
ลากเธอมัก
รักเธอว่ะ
เจ็ดโด
พอแล้วตั้งใจกินห้อง
เอ้ย เมียข้าเป็นไงเห็นเมียข้าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวฝากกินห้อง
เมียเจ้าอยู่ในท้องอยากลงไปหาเมียเจ้าไหมใช่ใช่อยากลงไปหาเมียข้า เห็นเมียเจ้าหรือยัง ยังเลย
กินกุ้งน้ำแน่
กี่ก้อนเจอ
โอ้ยบักหลาต้องหาคนแกะกุ้งมาให้หรอกบ่แม่นอ้าย อ้ายขี้คร้านเหมือนกัน นี่ปู ถ้าท่านได้กินปูอยู่
ฟิน ฟินคือ นี่ยังกันปะ
แบบเขาเอิ้นว่าน้ำหยังวะที่เขาต้ม
ไอ้นี่เขาเอิ้นว่าไงครับ โหระพา
น้ำ เออยังวะ เขาเอิ้นมันหยังก่อนเนี่ย
เนี่ย
น้ำที่เขาอั่นเฮ็ดว่างหันแหม น้ำซอสเออน้ำซอสมันซึมเข้าไปในเนื้อปูแหมแบบ ซึมเข้าไปเลยแหม แล้วมันกัดเข้าไปคำแล้วมันก็จูดออกมาแหม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับคำระเบิด จะสามารถกลับบ้านได้
ว่าอายมันบาปอยู่
บ้าบ้าบาบ้าบา
บ่เหลือหรอก อ้ายเริ่มติดใจปูแล้ว กินกุ้งน้ำเนี่ย
แต่บ่เป็น กุ้งตัวไหนกับใครนะครับ
ไปฮะ
อยากกินก็ว่าบอก
แน็ก
ครับ
ปิดคลิปฮะ
ขอยำแล้วก่อน
โอเค เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราเพราะว่ากินอ่างคักหลาย มันอยากนำ เร็วๆปิดคลิป
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อครับในเมนูกุ้งถังอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ติดตามให้เด้อ
บอกควายอะ บอกเนี้ย
ติดตามให้เด้อ
ครับ
ติดตามให้เด้อครับ
ครับผม
บ๊ายบาย